สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แต่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของการปั่นหัวหรือการบงการทางจิตวิทยาครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันคืออะไร แล้วก็จะมีเครื่องมืออะไรบ้าง ที่ช่วยให้เราทุกคนรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ลองถามตัวเองดูนะครับ เคยไหมครับที่รู้สึกผิดมากๆ แค่เพราะเราพูดคำว่าไม่ออกไป แค่ปฏิเสธใครสักคนแล้วความรู้สึกผิดก็ถาโถมเข้ามาเลย หรืออาจจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ที่ว่า เราต้องคอยรับผิดชอบความสุขของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเลยหรือเปล่า เหมือนกับว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับเราทั้งหมดเลย ถ้าคำถามเมื่อกี้มันโดนใจแล้วก็แสดงว่ามาถูกที่แล้วครับ ในตอนนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลย ตั้งแต่การทำความเข้าใจศิลปะแห่งการบงการ ไปดูตำราของนักปั่นหัว สัญญาณเตือนต่างๆ แล้วก็ไปดูวิธีป้องกัน ทั้งแบบนุ่มนวลและแบบแข็งกร้าวเลย แล้วปิดท้ายด้วยกฎทองคำที่สำคัญที่สุดครับ เราจะเปลี่ยนความสับสนให้กลายเป็นการควบคุมด้วยกัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า มาดูกันให้ชัดๆไปเลยว่า การบงการเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วอะไรที่ไม่ใช่ คือถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ การบงการเนี่ยมันเป็นเหมือนกลยุทธ์ทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลย ที่ใช้เพื่อควบคุมความคิด ความรู้สึกหรือพฤติกรรมของคนอื่น เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ ที่สำคัญคือคนที่ถูกบงการมักจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันมักจะโจมตีไปที่จุดอ่อนของเรา อย่างเช่น ความใจดี ความขี้เกรงใจ หรือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเราเนี่ยแหละครับ ทีนี้มีอีกคำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยๆ แล้วก็มักจะสับสนกันคือคำว่า gaslighting ต้องบอกว่า สอง อย่างนี้ไม่เหมือนกันนะครับ คือ gaslighting เนี่ยเป้าหมายของมันคือทำให้เราสงสัยในสติของตัวเองเลยนะทำให้เราคิดว่า เอ๊ะ หรือเราจะบ้าไปเอง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แต่อาการบงการหรือ manipulation เนี่ยมันกว้างกว่านั้นมากครับ มันคือเครื่องมือสารพัดอย่างที่มีเป้าหมายหลักคือ ควบคุมการกระทำของเราให้ได้นั่นเอง เอาล่ะ พอจะเห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาดูกันต่อเลยดีกว่า มาเปิดตำราของนักปั่นหัวกัน ว่าพวกเขามีกลยุทธ์อะไรเด็ด ๆ ที่ใช้กันบ่อยๆ บ้าง มี สี่ อย่างหลักๆ ที่ต้องจับตาดูเลยครับ มาที่กลยุทธ์แรกเลย อันนี้เจอบ่อยสุดๆครับ การทำให้รู้สึกผิด หรือ guilt tripping นั่นเอง มันคือการทำให้เรารู้สึกว่า โห เรานี่มันเห็นแก่ตัวจังเลยนะ เรามันใจร้ายจังเลย ที่ไม่ยอมทำตามที่เขาขอนะครับ และมันก็จะมาในรูปแบบประโยคคลาสสิกแบบนี้แหละครับ ถ้ารักกันจริง รักครอบครัวจริง คงไม่ปฏิเสธเรื่องแค่นี้หรอก โอ้โห ประโยคเดียวจุกเลยใช่ไหมครับ มันเปลี่ยนความรักความห่วงใยเราให้กลายเป็นเครื่องมือต่อรองทำให้เราต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับไปโดยปริยายเลย ต่อมากลยุทธ์ที่ สอง ครับ การเล่นบทเหยื่อ อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน คือพอเราเริ่มจะจับทางได้หรือเริ่มจะโต้แย้งเนี่ย เขาจะพลิกบทบาททันทีเลยครับ กลายเป็นว่าตัวเองนั่นแหละคือผู้ถูกกระทำคือคนที่ไม่ได้รับความเข้าใจ แล้วก็จะมาด้วยประโยคทำนองนี้ครับ ใช่สิ ฉันมันคนไม่ดี ทำอะไรก็ผิดไปหมด ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย สังเกตไหมครับว่ามันเป็นการเบี่ยงประเด็นจากการกระทำผิดของเขา ให้กลายเป็นเรื่องความน่าสงสารของเขาแทน โฟกัสมันเปลี่ยนไปเลย จากที่เราควรจะคุยเรื่องความรับผิดชอบ กลายเป็นว่าเราต้องไปสงสารเขาแทนซะงั้น กลยุทธ์ที่ สาม ครับ การต่อต้านแบบเงียบหรือ passive aggression อันนี้คือพวกที่ไม่พูดตรงๆครับ แต่จะแสดงความไม่พอใจออกมาแบบอ้อมๆ ผ่านการกระทำอย่างเช่น ประชดประชัน ทำหน้าบึ้งตึง หรือแกล้งทำอะไรช้าๆ ดื้อเงียบอะไรแบบนี้แหละครับ อย่างประโยคนี้ อ๋อ ก็แล้วแต่เลยสิ เก่งอยู่แล้วนี่ ฟังเผินๆ เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย มันคือคำพูดที่เคลือบยาพิษชัดๆ เลยครับ เจตนาของมันไม่ใช่การชม แต่คือการประชดเพื่อบ่อนทำลายความมั่นใจของเราต่างหาก และกลยุทธ์สุดท้ายในตำรา คือการเลื่อนเสาประตูหรือ moving the goalpost ครับ อันนี้จะออกแนว ไม่ว่าเราจะพยายามทำดีแค่ไหน ก็ไม่มีวันดีพอสำหรับเขาครับ พอเราทำอย่างหนึ่งสำเร็จ เขาก็จะเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่ไปเรื่อยๆ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอสักที อ๋อ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อาจจะเริ่มสงสัยว่า และเราจะรู้ได้ไงล่ะ ว่าเรากำลังโดนปั่นหัวอยู่ กุญแจสำคัญเลยนะครับ คือการหยุดฟังคำพูดสวยหรูของเขา แล้วหันกลับมาฟังเสียงข้างใน ฟังความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ยแหละครับ ลองเช็คดูนะครับว่ามีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ หรือเปล่า หนึ่ง. รู้สึกเหมือนเป็นหนี้บุญคุณเขาตลอดเวลา สอง. รู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบอารมณ์ของเขามากเกินไป สาม. ต้องคอยเดาใจอยู่เรื่อยว่า จริง ๆ แล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ และ สี่. รู้สึกว่าความใจดีของเรากำลังถูกเอาเปรียบ ถ้าความรู้สึกพวกนี้มันวนเวียนอยู่บ่อยๆ ในความสัมพันธ์ไหนก็ตามนะครับ นั่นเป็นสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยว่า มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องแล้วล่ะครับ เอาละครับ เรารู้จักปัญหาแล้ว รู้จักสัญญาณเตือนแล้ว คราวนี้มาดูทางออกกันบ้างดีกว่า เรามาเริ่มกันที่วิธีป้องกันแบบแรก เป็นวิธีแบบนุ่มนวลแต่หนักแน่น เหมาะสำหรับใช้ในความสัมพันธ์ที่เรายังอยากจะรักษาไว้ครับ เทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิคแซนด์วิชครับ ง่ายมากๆเลย มันมี สาม ขั้นตอนครับ ขั้นแรกเริ่มด้วยการแสดงความเห็นใจก่อน เช่น เข้าใจเลยนะว่าสถานการณ์นี้มันยาก ขั้นที่ สอง คือการปฏิเสธอย่างหนักแน่นชัดเจน แต่ตอนนี้เราคงช่วยเรื่องนั้นไม่ได้จริง ๆ แล้วก็ปิดท้ายขั้นที่ สาม ด้วยการเสนอทางเลือกอื่นถ้าทำได้ เอ๊ะได้ลองหาทางดูหรือยัง เห็นไหมครับ มันคือการเอาคำว่าไม่ที่เป็นเหมือนไส้แซนด์วิช ไปประกบด้วยขนมปังที่นุ่มนวลกว่านั่นเอง แต่ถ้าวิธีแบบนุ่มนวลมันใช้ไม่ได้ผลล่ะ หรือว่าถ้าคนที่เราต้องรับมือด้วยเนี่ยเขาเป็นพิษมากๆ แล้วก็ไม่ยอมลดละเลยจริง ๆ สถานการณ์แบบนั้นก็ต้องใช้การป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นมาอีกระดับครับ นี่คือเทคนิคที่เรียกว่าแผ่นเสียงตกร่องครับ สมมติว่านักบงการพูดว่า น่าช่วยหน่อยครั้งเดียวเองทำไมแล้งน้ำใจแบบนี้ เราก็แค่ตอบกลับไปเรียบๆว่า เข้าใจว่าผิดหวังนะ แต่เราไม่สะดวกจริง ๆ หัวใจสำคัญของเทคนิคนี้คือ การพูดประโยคปฏิเสธหลักของเราซ้ำๆไปเรื่อยๆ อย่างใจเย็นครับ ไม่ต้องใส่อารมณ์ ไม่ต้องอธิบายเพิ่ม แล้วพอเขาเริ่มบีบคั้นหนักขึ้นแหละ อุตส่าห์ทำมาตั้งเยอะนี่แหละคือการตอบแทนคำตอบของเราก็ยังเหมือนเดิมครับ เราไม่สะดวกจริง ๆ สังเกตไหมครับว่าคำปฏิเสธของเรามันนิ่งมาก ไม่เปลี่ยนแปลงเลย แม้ว่าแรงกดดันทางอารมณ์จะเพิ่มขึ้นแค่ไหนก็ตาม มันเหมือนเป็นการสร้างกำแพงที่เขาปีนข้ามไม่ได้นั่นแหละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ นี่คือกฎทองคำเลย เป็นรากฐานการป้องกันทุกรูปแบบที่เราคุยกันมาเลยครับ กฎทองคำข้อนั้นก็คือ อย่า Jade ครับ J A D E มันย่อมาจาก justify หาเหตุผลมาอ้าง argue โต้เถียง defend ปกป้องตัวเองและ explain อธิบาย ที่ห้ามทำสี่อย่างนี้ก็เพราะว่าคนที่เขาจะปั่นหัวเราเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเหตุผลหรอกครับ เขาต้องการแค่ให้เรายอมเท่านั้นเอง การที่เราไปพยายามอธิบายเหตุผลต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับการยื่นอาวุธให้เขามาโจมตีเราเพิ่ม เพื่อหาช่องเปลี่ยนคำว่าได้ไม่ได้ของเราให้เป็นได้นั่นเองครับ ลองดูตัวอย่างนี้เปรียบเทียบกันนะครับ จะเห็นภาพชัดเลย วิธีที่ผิดคือการอธิบายยืดยาว ให้ยืมเงินไม่ได้หรอกเพราะต้องจ่ายค่าซ่อมรถแล้วก็ค่าเทอมลูกอีก blah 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 นี่คือการเปิดประตูให้เขาเข้ามาเถียงเลยครับ ว่างั้นยืมแค่ครึ่งเดียวก่อนได้ไหม แต่วิธีที่ถูกคือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนไปเลย ตอนนี้ไม่สะดวกให้ยืมเงินจริง ๆ จบครับ มันคือการปิดประตูการต่อรองอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่นนั่นเอง และสุดท้ายนี้พอเรารู้ทันตำราของนักปั่นหัวแล้ว แล้วก็รู้วิธีป้องกันตัวเองแล้ว ลองกลับไปคิดดูนะครับว่า มีบทสนทนาไหนในชีวิตบ้าง ที่อาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมได้ เพราะว่าพลังที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่การรู้ทันเขาอย่างเดียวนะครับ แต่มันอยู่ที่การที่เราตระหนักว่า เรามีพลังที่จะเลือกตอบสนองในแบบที่แตกต่างออกไปได้ต่างหากครับ